ในช่วงเศรษฐกิจโลกมีอัตราการเติบโตลดลง แต่เศรษฐกิจไทยกลับมีแนวโน้มเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง จากการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนที่เพิ่มขึ้นในปี 2023 ส่งผลให้ภาคการท่องเที่ยวของไทยเร่งฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง ในปี 2022 มีมูลค่าเงินลงทุนตรงจากต่างประเทศที่เข้ามาในไทยสูงถึงหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสัดส่วนที่มากที่สุดยังคงเป็นอุตสาหกรรมการผลิตจากประเทศจีน ปัจจุบันไทยมีโครงการเมกะโปรเจกต์ EEC จากภาครัฐ ซึ่งเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ รวมถึงนโยบายสนับสนุนการลงทุนในอุตสาหกรรมที่ภาครัฐต้องการให้เติบโต ซึ่งจะช่วยให้ไทยเป็นที่น่าสนใจและมีความพร้อมในการรองรับการย้ายฐานการผลิตจากต่างชาติ จากเศรษฐกิจของไทยที่กลับมาฟื้นตัวอย่างสม่ำเสมอ และนโยบายของรัฐบาลใหม่ที่เน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทย มีแนวโน้มส่งผลให้ GDP ของไทยเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และหากย้อนดูสถิติการเคลื่อนไหวของ SET Index ภายหลังการเลือกตั้งใน 4 ครั้งก่อนแล้ว จะเห็นได้ว่า SET Index ในอดีตได้มีผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลังเป็นบวกทุกครั้งเมื่อเทียบกับก่อนการเลือกตั้ง นอกจากนี้ทางด้าน valuation ในปัจจุบัน PE ตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ระดับ 15.32 ซึ่งหุ้นไทยมีมูลค่าถูกกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลัง กองทุนเปิดดาโอไทย Opportunity DTOP คัดหุ้นไทยศักยภาพดี พร้อมไปต่อเศรษฐกิจไทย จุดเด่นกองทุน DTOP ใช้กลยุทธ์ Dynamic Active เพื่อโอกาสสร้างผลตอบแทน วิเคราะห์ Top Down เพื่อดูภาพรวมเศรษฐกิจและ Bottom Up Approach เพื่อดูโครงสร้างแต่ละหลักทรัพย์ เลือกลงทุนหุ้นในเซ็ตและ MAI ในทุกอุตสาหกรรม กองทุนมีกลยุทธ์การลงทุนแบบยืดหยุ่น โดยแบ่งสัดส่วนการลงทุนเป็น Core Port 65-75% ลงทุนในหุ้นกลุ่มที่มีแนวโน้มเติบโตในระยะยาว และอีก 25-35%เป็นการแสวงหาโอกาสในการลงทุนระยะสั้น เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาวะตลาด หรือที่เรียกว่า Satellite สำหรับแนวทางการบริหารการลงทุน ได้ใช้กลยุทธ์ Tactical Asset Allocation ที่มีการปรับสัดส่วนการลงทุนตามสภาวะเศรษฐกิจและตลาดในแต่ละช่วงเวลา ร่วมกับ Sector Rotation ที่มีการปรับน้ำหนักการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมตามแนวโน้มเศรษฐกิจ และการเติบโตทางธุรกิจให้มีความเหมาะสม โดยพอร์ตการลงทุนจะมีความเป็น High Conviction ที่มีจำนวนหลักทรัพย์ในพอร์ตการลงทุนไม่เกิน 30 หลักทรัพย์ นอกจากนั้นยังมีการใช้เครื่องมือทางการเงิน SET 50 Index Futures ในการลดความเสี่ยงในการบริหารพอร์ต
สร้างโอกาสรับผลตอบแทนในหุ้นไทยศักยภาพดีกับกองทุน DTOP สามารถติดต่อเพิ่มเติมพร้อมรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ www.daoinvestment.co.th หรือโทร 02 351 1800 กด 2
ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน